วันนี้ก็จะมาพบกับผมอีกครั้งแล้วนะฮะ ผมรู้สึกว่าผมจะพูดติดๆขัดๆหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ วันนี้ตามสัญญาผมจะมาทำ ปืนใหญ่นะฮะ แล้วก็วางฐานกันนะฮะ จริงผมก็ทำมาแล้วรอบหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันเอาไอ้ memory นะฮะ ก็เลยต้องมาถ่ายใหม่นะฮะ ก็ไม่ต้องยาวมากก็ได้นะนี่ฮะ เดี๋ยวนะฮะ มันทำไงนะ ผมก็ความจำไม่ค่อยดีแล้วนะฮะ เนี่ยนะ เอาไว้กันน้ำนะฮะ ภาพ อ๋อ ไหลไหลไหล แล้วน้ำก็จะหยุดนะฮะ แล้วก็อันนี้ผมจะทำเป็นแบบปืนใหญ่ขนาดยิงคน นะฮะ เพราะมันมีสองแบบนะ ยิงคนกับยิง ลูกระเบิดเอาไว้ให้มันระเบิดนะฮะ เนี่ยก็ทำอย่างไรกันนะ ป๊อป ผมก็เข้าไปนั่ง เอ้ย เดี๋ยวทำไม่เสร็จนั่งได้ไง แล้วก็ชีวิตตับนะฮะ เดี๋ยวนะ ผมไม่มั่นใจว่า ถ้ามันถูกหรือยังนะ ลองนี้ไว้อีกชั้นหนึ่งดีกว่านะ TNT จะได้ไม่เด้งออกไปข้างนอกหรือที่อื่นนะฮะ ทำให้ผมเกิดการวิบัติตายนะฮะ ตับนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมทดลองอะไรบางอย่างก่อนนะ แล้วผมจะขึ้นยังไงเนี่ย ผมอาจจะดูปัญญาอ่อนไปหน่อยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรอะ โอเค ลองกดดู ปั๊บ เฮ้ย กด ปั๊บ โอเค ไฟติดนะ แค่นี้แหละฮะ เสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวเรามาทดสอบอันนี้ก่อนนะ อันนี้ผมทำแบบเล็กๆนะฮะ มันอาจจะดูไม่ค่อยสวยนะฮะ อ๋อ แล้วก็เวลาเล่นบางทีเลือดเราอาจจะลดจนตายนะ ผมก็เลย ใส่ชุดเพชรไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็ แอปเปิลทองนะฮะ เพื่อเวลา โดนระเบิดอะไรจะได้ไม่ตายนะฮะ เอาแล้ว มันติดลงมาแล้ว งำ ไม่เป็นไรนะ เยอะ เห็นไหมฮะ ก็อันนี้ก็ทำสั้นๆนะ มันเลยไม่ค่อยไกลนะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบ ยิงลูกระเบิดดูก่อนนะฮะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่า ผมจะทำสำเร็จหรือเปล่านะฮะ ผมยิ่งทำไม่ค่อยเก่งอยู่นะฮะ เรื่องปืนใหญ่ตอนแรกผมก็เก่งๆเก่งๆอยู่นะ สักพักหนึ่งไม่ไหวฮะ ความจำก็ไม่ค่อยดีนะฮะ นะฮะ ก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ ขอโทษด้วยจริงๆนะฮะ เดิน ผมน่าจะทำปืนใหญ่แค่ชั้นเดียวนะฮะ สำหรับปืนใหญ่ยิงลูกกระสุนนะฮะ ทำเยอะกว่านี้คงไม่ไหวฮะ งั้นแค่นี้ผมก็ไม่ไหวจะตายแล้วนะ ตับนะฮะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ไม่ต้องเอาออกก็ได้ฮะ ปั๊บ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวทดลองปุ่มก่อนนะฮะ ว่าใช้ปุ่มเลยนะบอ โอเคฮะ โอเคฮะ นี่เราก็จะล้อมตรงนี้ไว้สักหน่อยนะฮะ โอเคฮะ ถ้ามันระเบิดตูมตามออกมาผมก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะ เฮ้ย อย่างนี้ก็พอ ไม่งั้นมันไม่ไหวอะ นี่ก็ได้นะ เขาไม่มีใครว่าอะไรนะ แน่นะ อันนี้นะใส่นี้ไว้ด้วยนะ เพื่อจะได้ ล่นเวลาโอแหลกนะฮะช่วยล่นเวลานะ ผมใส่แค่3มันพอนะถ้าเยอะนี้มันอาจจะ ระเบิดตูมตามมาก็ได้นะผมเรากดกันก่อนนะ ป๊อปป๊อปป๊อปปึ้ง เอ้าโอ้นะ ผิดต่อผิดฮะลองกดอีกทีฮะ อันนี้ก็ติดก่อนนะ ปั๊บแล้วนี้ก็ดึงดึงดึง เราก็มาทดลองกันเลยดีกว่านะฮะ ถ้าพังก็ไม่รู้โทษใครนะ เฮ้ยเดี๋ยวลองนี้ก่อนนะฮะ ผมคาดว่ามันน่าจะไปไม่รอดนะ นั่นไงผมว่าแล้วมันไปไม่รอด แล้วก็ไม่รอดจริงๆนะฮะ แล้วผมจะทำอะไรขึ้นมาทำไมแล้วเนี่ย โอเค แล้วก็ไม่ได้เรื่องเช่นเดิมนะสำหรับผมนะ ผมก็ยังกากเหมือนเดิมนะ อันนี้ยกมาอีกหนึ่งชั้นนะฮะ นี่ก็ต้องสูงขึ้นอีกนะฮะ เนี่ยนะฮะ นี่เราก็ต่อฝาใหม่นะ เราก็ลองวาง แค่ลูกเดียวก่อนนะโอเคทำงานนะเราหลบกันนะเดี๋ยวเลือดเราลดอะ โอเคก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ เสร็จตูแล้วฮะ ได้เวลายิงปืนใหญ่แล้ว ถ้ามันเกิดการผิดพลาดขึ้นมาก็ช่วยไม่ได้นะ นั่นแหละฮะ โอ้ บ้องระเบิดเลยนะฮะ ก็นะว่าไม่ประสบความสำเร็จก็อย่าทำพึ่งทำตามนะ ทำตามแค่ ยิงคนก่อนนะฮะ ก็ ตูมตามไปแล้วนะฮะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะฮะ